นะครับดูข้อ 27 ข้อนี้เนี่ยไม่ยากอ่านดีๆเห็นคำตอบข้อถามข้อใดไม่ถูกต้องโอ้ยโทษ คู่กรดจะแตกตัวเป็นคู่เบสและ H บวกนะยกตัวอย่าง HA แตกตัวเป็น H บวกกับ A ลบ A ลบเป็นคู่เบสของ HA ก็ถูกเนาะสารที่สร้างพันธะโคเวเลนต์กับ H บวกคือคู่เบสเพราะคู่เบสเนี่ย มันมักจะ รับ H บวกถูกไหมคำว่ารับ H บวกก็คือเอาคู่โดดอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่มีเนี่ย coordinate ไปให้ H บวกนะ สารมาดูข้อ 4 ก่อนคู่เบสจะเกิดพันธะ coordinate กับ H บวกข้อ 4 กับข้อ 2 เนี่ยเหมือนกันเห็นไหมพูดเหมือนกัน มาดูข้อ 3 สารบางชนิดเป็นทั้งคู่กรดและคู่เบสก็แล้วแต่บทบาทนะอย่างน้ำเนี่ยให้ก็ได้รับก็ได้แล้วแต่ว่ามันเจอกรดหรือมันเจอเบสนั่นเอง การแตกตัวของกรดหรือเบสจะต้องอยู่ในภาวะสมดุลอันนี้ไม่จำเป็นเพราะว่าอะไรครับ กรดแก่กับเบสแก่ มันก็ไม่มีภาวะสมดุลถูกไหมครับข้อนี้ตอบข้อ 5 ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยข้อนี้ง่ายนะดูข้อ 28 ดีกว่า เขาบอกเอา HCl ผสม กับแอมโมเนีย ถาม pH หลังผสมเราก็หาโมของกรดของเบสก่อนแล้วดูว่าใครเหลือนะ HCl 0.15 โมลต่อลิตร บรรจุในบิวเรตลงในบีเกอร์ปริมาตร 40 จากนั้นใช้พิเปตนี้ อันนี้คือของกรดนะครับส่วนอันนี้คือของเบส มาดูก่อนโมของ HCl เท่ากับอะไรครับ 0.15 V ก็คือ 40 ส่วนพัน เท่าไหร่ครับ 0.006 โม หาโมแอมโมเนียครับ M ก็คือ 0.1 V ก็คือ 10 ส่วนพัน ก็คือ 0.001 โม 40 กับ 10 V รวมเป็นเท่าไหร่ครับ V รวม 50 ลูกบาศก์เซน หรือ 0.05 ลิตร โมกรดได้แล้ว โมเบสได้แล้ว หักล้างกันนะมันจะต้องสะเทินกัน ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือโม HCl ลบกันในใจเนาะ 0.005 โม V รวม 0.05 ลิตร ตัดทับได้ 0.1 โมลาร์นั่นเอง โมต่อลิตรนั่นแหละนะ กรดแก่นะกันก็ต้อง pH เท่าไหร่ครับ 1 โมลาร์ก็คือ pH 1 เลย ถูกไหมครับ 0.1 โมลาร์ก็คือ 10 กำลังลบ 1 ก็ pH 1 เลย ข้อนี้เร็วนะ ง่ายหน่อย